สวัสดีครับพี่น้องชาวส่องผีและคนที่ชอบดูเรื่องราว ลี้ลับ ที่รับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะ จากประสบการณ์และว่า คนข้างเคียงนะมาเล่าให้ฟัง เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ พื้นที่แห่งนี้นะครับที่ผมถ่ายมาเนี่ย เป็นพื้นที่หลังบ้านหลังร้าน ผมกำลังตกแต่งเป็น พื้นที่นั่งชิลสำหรับ การดื่มการกินนะครับคนที่ไม่ชอบห้องแอร์ก็ออกมานั่งนะ หลังบ้าน ก็มีพื้นที่ที่ยกพื้นขึ้น นิดหน่อยนะ ตั้งโต๊ะ มีซุ้มยาคานะ เหตุมันเกิดที่ตรงนี้เองนะ ที่ซุ้มเนี่ย มี ข้างบ้านนะครับเขามาเล่าให้ฟังว่าดึกๆนะ เขาออกมาหลังบ้านเขาเห็น มีคนเดินเข้า มานั่งนะ เดินจากมืดๆมาแต่ บางทีก็หายไปนะครับเดินมาแล้วก็หายไป มานั่งตรงไม้หินอ่อนบ้าง และบางทีก็ มานั่งตรงเนี่ยซุ้มยาคา มานั่ง ดึงผมสางผม หรือก็นั่งซึมเศร้า โดยเฉพาะ ข้างบ้านถัดไป3ห้อง มันเป็นห้องแถวนะห้องแถวที่เป็นแผงลอยเขาจัดทำ เป็นแผงลอยสวัสดิการนะ ให้ครอบครัว ข้าราชการมาเช่าเพื่อทำ กิจการนะครับ ดูแล เพิ่มรายได้กับครอบครัว ผมก็เช่าไว้ตรงนี้หัวมุม นะครับเนี่ยมีซุ้มไม้ไผ่อยู่ทางซ้ายมือ2ซุ้มแล้วก็ม้าหินอ่อน ถัดไปก็จะเป็นประตูเข้าหลังบ้าน นี่นะครับตรงนี้เอง มีคนเห็นประจำ มีแขกท่านหนึ่งนะ มาดื่มเหล้าในบ้านเนี่ย ที่ร้านผมเอง ปรากฏว่าเขาเดินออกมาทำ ธุระเบานะธุระเบา หลังร้าน เขาก็บอกว่าเขามองเห็น มีผู้หญิง นั่งอยู่ ในซุ้มหญ้าคา ผมเองก็คิดว่าเอ๊ะคุณเห็นเงาเห็นอะไรหรือเปล่า เนื่องจากมันมีไฟอยู่ข้างหลังคุณอาจจะเดินผ่าน เงามันไปตกตรงซุ้มหรือเปล่า เขาบอกเขาเห็นจริงๆเนี่ย ลักษณะเป็นผู้หญิง ผมยาวนั่ง ไม่พูดไม่จานั่งคนเดียว แต่เขาไม่ได้บอกผมวันนั้นหรอก เพราะว่า วันที่สองเขามา ดื่มที่ร้านผมอีกเขาถือธูปมากำหนึ่ง เขาเดินมาจุดหลังบ้าน ผมถามว่าคุณเอาธูปมาทำไม ร้านเหล้านะเนี่ย เขาบอกว่าเขาต้องมาขอขมา เพราะว่าเขาไปทำธุระเบาหลังบ้านเขาเจอจริงๆพูดมาเนี่ยผม ขนลุก <laughs> นะขนลุกก็เลยลองมาจำลองภาพให้ เราดูว่า เหตุการณ์แบบนี้มันจะมีเกิดขึ้นไหม เรื่องความเชื่อเนี่ยจริงๆถ้าคนไม่เชื่อนะเรื่องผีเรื่องสางอย่างผมเนี่ยผมไม่เคยเชื่อเลย ว่ามีสีมีผีมีสางมีเจ้าที่มี อะไรจริง แต่ถ้าเกิดว่ามีคนทักมาอย่างนี้แล้ว คิดว่าอาจจะต้อง ขอขมาขออนุญาตนะ เคยเห็นเขาเลี้ยงผีเลี้ยงเจ้าที่นะในการจะทำกิจการอะไร มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่า ถ้าเกิดเราไม่ขอเขาเขาอาจจะ ปิดช่องทางปิดประตู ไม่ให้คนมองเห็น ความสำคัญของหลานเราก็ได้ จริงๆแล้วผีในความเชื่อของผมเนี่ย ผมคิดว่าผมเชื่อว่าผีก็คือคนที่ตายนะ คนที่ตายใหม่ๆอยู่ในโลงศพอยู่ในอะไรเอาไปทำ พิธีการ เสร็จแล้ว มันก็จะ หายไปกับการเผาบ้างฝังบ้างนะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีแต่ผีที่เป็นวิญญาณขึ้นมาเนี่ย ผมคิดว่าผมไม่เชื่อนะแต่วิญญาณเนี่ยอาจจะมีได้นะครับ มีได้แต่ไม่ได้แสดงให้เราเห็น นะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นมันอยู่คนละภพคนละโลกกัน แต่มันก็อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างนะ อย่าง เทพ หรือที่นอกเหนือไปกว่าผีนะ อาจจะเป็น เทพหรือว่าเป็นเจ้าที่ หรือว่าเป็น อะไรล่ะ ที่นอกเหนือจากผีนะ เจ้าที่อย่างเงี้ย อาจจะเป็นเทพองค์หนึ่งหรือว่าเทวดา ปลอมตัวมาอะไรทำนองนี้ มาแสดงให้เห็นให้คนบางคนเห็น คนที่เห็นก็คือคนที่มีความเชื่อในเรื่องนี้นะครับคนที่ไม่มีความเชื่อเขาจะไม่มายุ่งหรอก คนที่ไม่มีความเชื่อในเรื่องนี้ คนที่กราบไหว้ผีกราบไหว้ หลายๆอย่างนะครับอาจจะมองเห็น มันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่า ในตำนานในหลักศาสนาต่างๆพระก็มักจะพูดถึงว่า เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาอย่างนี้ อย่างพระเวลาไปเดินธุดงค์น่ะก็จะไหว้เทวดาบ้าง นะ ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาจริงๆแล้วพระอาจจะไม่ต้องขอขมาใครก็ได้ เพราะพระเป็นผู้มีศีล นะผีสางเทวดา ถึงขั้นต้องมาฟังธรรมจากพระนะเวลาพระสวดมนต์พระเทศน์ นะครับ โดยเฉพาะการ แสดงธรรม ช่วงหลังเที่ยงคืนตีหนึ่งหรือไม่ก็ช่วง รุ่งเช้าหลังตีสามมาเนี่ย นะเป็นช่วงโลกเปิด พระพุทธองค์บอกว่าโลกเปิดนะ พุทธองค์จะ ทำแสดงธรรมแสดงธรรมเทศนาแก่เทวดา แก่ เทพต่างๆในช่วงนี้ นะครับ สิ่งที่ เราเห็นนะถ้าเราไปคิดเราไปเชื่อ ขนลุกนะ เนี่ย ผมจำลองภาพออกมาเนี่ยผมขนลุกขนตั้งเลย นะ ถ้ามันมีจริงนะมันก็ น่าตกใจนะ อันนี้ เป็นพื้นที่ที่ผมกำลังตกแต่งขึ้นนะ ยังไม่ได้ติดแสงสว่าง ยังไม่ได้ติดไฟแสงสี มันก็เลยทำให้ มันขรึมมันน่ากลัว นะคนข้างหลังเนี่ยถ้ามากลางคืนนะผมติดไฟไว้หลอดเดียว มันอาจจะมองสลัวสลัวมันก็เป็นไปได้นะโดยเฉพาะคนเดินมาหลังหลอดไฟเหล่านี้ที่เราเห็นนะ มันจะมีเงาตัวเองมาทับ ผมลองดูแล้วมันมีเงาตัวเองมาทับแต่คนที่เห็น จะเห็นอย่างผมเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อนะอยู่ที่ใครจะเชื่ออย่างไร ใครจะไม่เชื่ออย่างไร ก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับมีคนเห็นผี หลังบ้านผม จริงหรือไม่ ประการใดก็ใช้วิริยะวิจารณญาณในการรับชมรับฟัง คลิปนี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับหากใครมีสิ่งดีๆก็ ฝากคอมเมนต์มาแบ่งปันกันนะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ